สวัสดีครับ วันนี้มาดูเรื่องรูปแบบบ้านไม้เก่าเปลี่ยนจะเป็นทรงนี้นะครับ มาดูว่าก่อนหน้านี้เป็นยังไงนะครับ คือบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านไม้เก่านะครับ อยู่ที่อำเภอสีชมพูขอนแก่นของพี่ผมเองนะครับผมเนี่ยครับ บ้านหลังนี้เดิมๆจะเป็นลักษณะนี้แต่บ้านหลังนี้โดนดีดไปนะครับโดนดีดขยับตัวบ้านไปทางโน้นนิดนึงประมาณ 6-7 เมตรอยู่นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้การที่เราจะดีดขยับบ้านนะครับ ทุกท่านนะครับ คือบางท่านก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้จริงๆนะครับ หลังนี้ผมก็โดนมาแล้วก็คือเราต้องไปแจ้งเทศบาลก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะทำอย่างอื่นนะครับ ถ้าเรามีการดีดขยับบ้านคือปกติเราจะไม่ได้แจ้งนะครับผมแต่ก็มีข้อกฎหมายหรือยังไงมาใหม่ไม่รู้นะครับผมคือหลังนี้หลังจากที่ผมทำแล้วผมก็ไปคุยกันแล้วนะครับผมคือไปแจ้งกันแล้ว แต่ว่าก่อนหน้านั้นเราไม่รู้ เราก็จะไปทำเลยไม่ได้นะครับ ก็คือถ้าไม่มีการขยับไม่เป็นไรดีดขึ้นอยู่กับที่เฉยๆไม่เป็นไรนะครับผม คือบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านไม้เก่าลักษณะนี้ประมาณ 40 ปีแล้วผมจะรื้อออกมาหมดเลย ยกเว้นพื้นชั้น 2 กับเสานะครับผมนอกนั้นรื้อหมดเลย การดีดตัวบ้านเราก็จะขยับพื้นชั้นล่างให้สูงขึ้นเลย คือ หลังคาของบ้านหลังนี้แต่ก่อนก็ พี่แกเพิ่งเปลี่ยนไปประมาณ 2 ปีแต่ว่า ไหนๆก็จะเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนหมดเลยเพราะว่าไม้ฝาเนี่ยนานมากจนเหลือบางนะครับไม้ดีๆมากเลยนะครับ แต่ว่าเหลือบางทีนี้รูปแบบของทรงบ้านเนี่ยมันบิดไปบิดมาแล้วก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลย ไหนๆก็เปลี่ยนนะครับรื้อหลังคาออกมาเอาโครงไม้มาทำเป็นกระทงข้างผนังนะครับผม ส่วนหลังคาเนี่ยเป็นโครงเหล็กเลยนะครับหลังจากเดิมเนี่ยที่เป็นไม้นะครับ เรารื้อออกมาแล้วเอาไม้เนี่ยมาใส่ออกเป็น ทำเป็นตัวเส้นเขาเรียกเส้นผนังนะครับผมเนี่ยครับเป็นโครงผนังนะครับหน้าตรงหน้าต่างเปลี่ยนหมดนะครับยกเว้นพื้นกับ เสานะครับผมแค่นั้น แต่ว่าบ้านเนี่ยข้างนอกเนี่ยเราจะกรุด้วยไม้ฝาหมดเลยนะครับ ไม้ฝาเชอร่านะครับผมแต่ด้านในเนี่ยกรุด้วยยิปซัมบอร์ดอีกชั้นหนึ่งนะครับ เนี่ยครับหลังคาก็เปลี่ยนทรงเป็นรูปแบบนี้ทรงโมเดิร์นมาแงนนะครับผมคือรูปแบบทรงแล้วแต่เราชอบนะครับผมแล้วแต่เราชอบเลยทีนี้การยึดโครงเหล็กกับไม้ต้องยึดดีๆเพราะว่าบ้านอยู่สูง2ชั้น คือวันนี้ผมจะเอามาบอกเป็นแนวทางเป็นไอเดียเผื่อบางท่านที่กำลังจะ รีโนเวทปรับปรุงบ้านไม้เก่านะครับผมเพราะว่าบ้านไม้เก่าจริงๆบางทีเจอไม้ดีๆอย่างเงี้ยไม้พื้นเนี่ย ก็ใช้งานได้อีกนานเนี่ยครับตัวโครงหลังคาเรามาทำเป็นโครงของผนังนะครับผมเนี่ยใส่ทำเป็นโครงผนังเลยนะครับ คืออันนี้ พื้นที่ใช้สอยนะครับเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย240 ตารางเมตรหลังจากที่เราต่อเติมแล้วนะครับเนี่ยครับเราก็ตกแต่งพวกฝาผนังอย่างเงี้ย เราค่อยตกแต่งไปนะครับว่าเราชอบแบบไหนแบบไหนก็คือแล้วแต่เจ้าของบ้านกับช่างนะครับตกลงกัน ด้านล่างนี่จะมีการต่อเติมเป็น3ห้องนอนนะครับผม3ห้องนอน1ห้องครัวห้องครัวโล่งข้างหลังนะครับผมแล้วครัวในบ้านมี2ห้องน้ำนะครับห้องโถงเนี่ยใหญ่เต็มเท่าบ้านเก่าเลยนะครับตัดเสากลางออกนะครับห้องโถง คือรูปแบบภายในเดี๋ยวถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ถามแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูพอดีถ้าเกิดดูด้านในด้วยน่าจะไม่จบทีนี้การตกแต่งตัวผนังภายนอกใช่ไหมแล้วแต่เราตกแต่งเพื่อเพิ่มสีสันเท่านั้นเองนะครับผมเราอาจจะทำกล่องทำอะไรออกมาอันนี้ก็เป็นไอเดียของช่างผมนะครับแกก็ออกแบบมาว่าทำอย่างนี้อย่างนี้เพิ่มดีไหมก็คุยกันกับเจ้าของบ้านนะครับผม เนี่ยครับเราก็มาต่อหน้านะครับเป็นระเบียงนะรูปแบบบ้านจะเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะครับ คือพื้นที่ใช้สอยเบ็ดเสร็จแล้วได้240ตารางเมตรนะครับบ้านหลังนี้เท่ากับรื้อใหม่นะครับก็มีบางท่านบอกถ้าเสียเงินขนาดนี้ทำใหม่ดีกว่าครับ จริงๆก็ใช่ครับถ้าคิดอย่างนั้นนะครับผมก็คือแล้วแต่เรานะครับเพราะว่าการทำบ้านใหม่ลองคิดดูแล้วกันนะครับพื้นที่240ตารางเมตรว่าต้องใช้เงินเยอะแค่ไหนนะครับก็ลองดู นะครับผมว่ามันคุ้มกับการรีโนเวทไหมนะครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะคุ้มไม่คุ้มกันนะครับผมอันนี้คือแล้วแต่ดุลพินิจของเรานะครับผม เนี่ยครับรูปแบบบ้านก็เริ่มเปลี่ยนไปลักษณะนี้ส่วนสีสันนี่แล้วแต่เรานะครับแล้วแต่เราชอบนะครับคืออันนี้เราจะใช้ผนัง ข้างบนเนี่ยเป็นสีเทาข้างล่างสีเทาแล้วก็ตัดด้วยขาวแล้วก็มีส้มเหลืองข้างบนนะครับผมลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ คือแล้วแต่เราชอบนะครับ ส่วนหลังคาข้างบนก็เป็นเมทัลชีทนะครับผมเรื่องระดับ slope อะไรก็แล้วแต่หลังคาบ้านเรานะครับเมตรหนึ่งประมาณ10เซนความยาวเพื่อให้การถ่ายเทน้ำได้สะดวกนะครับผมส่วนการยึดโครงเหล็กกับหลังคาเสาไม้นะโครงเหล็กหลังคากับเสาไม้เนี่ยเพราะว่าหลังคาใหม่เป็นเหล็ก ตัวเดิมเป็นไม้เนี่ยต้องยึดดีๆนะครับเพราะว่ามันอยู่สูงอย่างเงี้ย ไม่งั้นเดี๋ยวลมนะครับลมมันจะพัดเปิดนะครับผมเพราะว่าเหล็กกับไม้มันเชื่อมกันไม่ได้นะผมเนี่ยครับเลยเอามาเป็นไอเดียเป็นแนวทางสำหรับท่านใดที่มีบ้านไม้เก่าแล้วคิดจะอาจจะขายทิ้งหรือจะรีโนเวทลองเอานี้ไปเป็นแนวทางพิจารณานะครับแล้วก็ต้องดูด้วยว่ามันคุ้มกับงบที่เราเสียไปไหมนะครับผมก็ต้องดูด้วยอันนี้ราคาอยู่ที่ 1.2 ล้านนะครับผม เนี่ยครับคืออันนี้ราคาที่สร้างไปเสร็จแล้วครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมาก